ไปออกทางโน้นก็ได้ไปเดินไป
ความจริงแล้วห้องมาใส่ข้างนอกนี่ดีกว่า อืม
ก็ก็มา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 เออได้สี่พรรษานี่ ได้สี่พรรษา ได้สี่พรรษาได้สี่พรรษา
หืม ว่า
ของหลายพรรษาหลายแล้วอันนี้
ข้าวเจ็ดแปดเก้า ครบค่ะใส่ข้าวพระด้วยเลยป้าเพราะใส่มาให้ครบอยู่
ไม่ได้ใส่แล้วเลย
เนาะ ไม่ค่อยทำอะไร
เพราะว่าอยู่ครบ หาที่วางอยู่จริง ก็มีเป็นที่
มาค่ะ ใส่เลยลูกใส่ทางนี้ก็ได้ อ่าสองแสนที่เจ็ดนะคะ
นะที่คุณมา ผู้ใหญ่ไม่เอาหรอก ผู้ใหญ่ ก็คนละศีล ศีลน้ำก็เป็นบางชุดเลือดชุดเลือด อ่าได้เอาไป
มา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 ชาวบ้านเนี่ย
อืม
เอาทีนี้ก่อนเอาทีนี้ไม่เอาแล้วก็
ได้ เก็บไว้ ก็ต้องไปต้ม
ไป
ได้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  ในคุณ หมุน อืม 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 ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำงาน ไม่ ไม่แล้ว เพื่อนเพื่อนร่วมงานกันก็ ห้องแน่เสียแน่ อืม อืม อาเสร็จตั้งบาตรเสร็จก็ออกสว่างเลย ออกสว่างเลย กันห้านะ อืมเตรียมเตรียม เตรียม มาพร้อมกันมาวัดก่อน อาราธนาศีลห้า ใส่บาตร
ใจบ่มีเขาเขามีกองมีเด้อ
เออเอาไม่ต้องรีบเด้อไม่ต้องรีบถ้ามันถ้า เต็มบาทก็เอาใส่ ยกออกใส่ฝา
อยู่ไหนล่ะคนน่ะ
มันหล่นนะ
ยิ้มใส่บาตรแล้ว
เอาออกยกออกแน่
มาหันมาลูกหันมา
หันมาใส่ครับ
มันหล่นนะ
ยิ้มยิ้มหน่อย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 
เอาใส่ฝานะ
โอ้ย
ถึงไหมจับด้วยสิ
กินแล้วไปกินกล้วย
ครบอยู่บ่ครบอยู่บ่
จับผมไม่ได้ลูก
ยิ้มหน่อย
อืมอะไรนะ
สาธุด้วย
อืม
เขินจนปีนเลย ยืนดีๆยืนดีๆลูก
ใส่ไหม
ยืนดีๆยืนดีๆ
มา
นั่นเห็นไหม
ดีนะดีนะดีนะ อืมดีนะ
หยิบข้าวหยิบข้าวใส่แล้ว
ดีนะ
ทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย วิปติ
แม่ได้ไหม
อ่าวิปติปฏิภาหายะ เอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะโหพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
โหธัมโม
อโหธัมโม
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆ
อโหสังโฆ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยวหังโหตุ
ขยวหังโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทางข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
การบริจาค
การบริจาค
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสาวะไข
อาสาวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
เครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
มานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหันตุ
ปฏิคันหันตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อาทินัง
อาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุผู้ทรงศีล
ข้าแด่พระภิกษุผู้ทรง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
จงรับภัตตาหาร
จงรับภัตตาหาร
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่ได้น้อมนำมาแล้ว
ที่ได้น้อมนำมา
เพื่อประโยชน์
แล้ว เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
บุตรีบุตรา
บุตรีบุตรา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
มิตรสหาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังอยู่
ที่ยังอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ถ้าได้สุข
ถ้าได้สุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ขอให้เทพธิดาเจ้า
ขอให้เทพดาเจ้า
ผู้มีหูทิพย์
ที่มีหูทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์
จงช่วยบอกช่วยนำ
จงช่วยบอกช่วยน
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ำข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ไปบอกให้รู้
ไปบอกให้รู้
ถ้ารู้แล้ว
ถ้ารู้แล้ว
ขอจงอนุโมทนาสาธุการ
ขออนุโมทนาสาธุการ
ของพวกข้าทั้งหลายด้วยเถิด
ของพวกข้าทั้งหลาย
สาธุ
เออเออเดี๋ยวสวดพระหงส์ให้เด้อเดี๋ยวสวดพระหงส์สวดอิติปิโส เออถ้าอาจารย์ที่สวด เอากับเข้ามาซะก่อนเอากับเข้ามาซะก่อน